รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
ใช่คะ วันนี้ว่างไหม เราไม่ได้ทานข้าวด้วยกันนานแล้วนะ แล้วชัยรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันนี้เหรอ ก็วันพฤหัสไง
วันนี้ เป็นวันครบรอบการแต่งงานของเรานะคะ
อ้าวเหรอ โทษที ชัยลืมไปเลยอะ ยังไงเดี๋ยวเย็นเนี้ย ไปรับมากินข้าวนะ
อ่ะอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แล้วพิมพ์จะรอนะ พี่รีบมาล่ะ
โอเคนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พิมพ์ สาวสวยที่แต่งงานแล้ว แต่กลับมีความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เหมือนอยู่ตามลำพัง ชัยผู้เป็นสามี มุ่งมั่นแต่การทำงาน โดยไม่ใส่ใจในความรู้สึกของภรรยา
อ้าวพิมพ์ยังไม่กลับอีกเหรอ
พิมพ์รอชัยมารับอ่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเรา
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานด้วย เป็นไรทำหน้าเศร้าทำไม
ชัยเขาไม่สนใจเรา เขาทำแต่งานจนไม่มีเวลาให้กับเรา
เขาทำเพื่อพิมพ์เพื่ออนาคตไม่ใช่เหรอ
ถ้าทำเพื่ออนาคตแล้วลืมปัจจุบัน จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ฉันเข้าใจ ผู้หญิงทุกคนแต่งงานก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น เอาน่าใจเย็นๆ
ฮัลโหลพิมพ์นะครับ พอดีชัยติดงานด่วนอะ เย็นเนี้ยกลับบ้านเองนะ ชัยคงไปทานข้าวด้วยไม่ได้แล้วอะ ยังไงเจอกันที่บ้านแล้วกัน โอเคครับ
เฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอวะชัย แล้วแฟนแกไม่ว่าหรือวะมันครบรอบวันแต่งงานของแกนะเว้ย
รอบวันแต่งงานน่ะมันมีทุกปีแหละพี่ ยังไงเราดูโปรเจกต์งานดีกว่า
เฮ้ยแล้วแฟนแกไม่โกรธแน่นะ
โอ้ยผู้หญิงอะแหวนสักวงกระเป๋าหลุยสักใบ แค่นี้ก็ดีใจตายแล้ว
อ่ะงั้นมาดูโปรเจกต์กันนะ
หนุ่มๆสาวๆที่เขารักกันนะ เขาจะเอาอกเอาใจเขาจะ take care วันวาเลนไทน์วันเกิดวันอะไรต่างๆไม่ค่อยเว้นไม่ค่อยว่างหาของที่ถูกใจหาของที่ชอบให้อยู่ตลอดเวลา ก็จะมีความสุขกันในตอนนั้นแต่พอไปทำงานแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่มีเวลาที่เวลาผ่านไปหลายปีก็บอกว่าไม่มีเวลา หน้าที่ของสามีหน้าที่ภรรยาพระพุทธเจ้าเคยสอนไว้โดยเฉพาะสุดยอดมากก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องให้ของประดับต้องให้เครื่องต้องให้ของฝันต้องให้รางวัล หรือว่าจำวันเกิดจำอะไรกันให้ได้นี่สุดยอดไม่ได้หมายความว่าให้กันตอนที่ยังไม่ได้แต่งเพราะแต่งแล้วเป็นของตายก็ไม่ต้องให้กัน ถ้าหากว่าเราบริหารเวลาให้เป็นครอบครัวก็จะเป็นสุขครอบครัวก็จะไม่แตกร้าวเรามีตัวอย่างหลายคนที่เขาอยู่กันด้วยความสุขเป็นครอบครัวใหญ่ แม้จะอยู่กันแก่เฒ่าก็ยังรักกันเหมือนเดิม นั้นตรงนี้สำคัญตรงที่ว่ายังมีชีวิตอยู่เราควรจะให้กันเสียงานมันสำคัญจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสุดโต่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งงานนั้นก็ศูนย์ ครอบครัวศูนย์แม่ศูนย์ลูกศูนย์ เมียศูนย์แม้ชีวิตของเราก็ศูนย์ไปด้วยอย่างที่ไม่มีทางที่จะเรียกกลับคืนมาได้แล้วถ้าหากว่าเราบริหารเวลาให้เป็นครอบครัวก็จะเป็นสุขครอบครัวก็จะไม่แตกร้าว